วัสดีครับ นี่เรามารีวิวไดโนเสาร์นี่มาครับ เดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆ ดูดิ แล้วใครล่ะเล่น น้องเหมียว
เขาก็เล่นให้ดูสิว่าเล่นอะไร
ก็มีเนื้อไม่สุกกับเนื้อสุก เนื้อยังสุกๆเลย โอเคมาเริ่มเล่นกัน อันนี้คือไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์ คือต้อง โดนตรงนี้เข้าไปนี้ก็ได้ไม่โดนตรงนี้ ปิดปาก เข้าแล้ว อันนี้คืออ่านว่า ไม่รู้อ่านอะไร มัน จูราสสิก ปาร์ค โอ้ย No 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 ฮักกี้วักกี้ ไข่กระเด็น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  ยังมีให้เราเล่นเริ่มด้วย ให้เล่นกันเดียว ไปเลย อักกี้วักกี้มานี่ ให้ เนื้อมาเลย บายบาย
โอครับถ้าเสร็จแล้วก็กดหยุดก็ได้ครับ เสร็จหรือยัง
ยัง
แล้วอย่างนั้นเขาจะเห็นไหมน่ะ มันก็ไม่เห็นนะสิว่าเล่นยังไงอ่ะ มันจะเห็นได้ยังไงอ่ะ
ยังไม่รู้
โบต้องหันไดโนเสาร์เข้ากล้องหน้ากล้องสิครับ
เมื่อกี้โบหันแล้วไง
เหรอ
เนี่ยเหรอ
ใช่
โบหันแล้ว
แล้วทำแล้วยังไงต่อก็จบแล้วสิ
แล้วสิกดตรงนี้ ใครได้เช้านี่กินได้นะ อืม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  อืม อืม ยืนลงคอมาลูก เลือดเร็ว ดึงดึง เป็นลาแป๊บหนึ่งจะตักคน มีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง เอาแบตหมด มันมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งเจ็บ มีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง นี่มันเสาอะไร นี่มันคือเสาอะไรทำไมขามันกลับด้านมันนะครับทุกคน No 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 อาปากกว้างเชียว วับ วับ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  อาปาก แล้วคอก็หักโอ้ เป็นหุ่นยนต์ได้ นี่หุ่นยนต์นี่ ทำไมมันเป็นหุ่นยนต์ได้ หลับแป๊บหนึ่งพอเห็นไดเสาอยู่เดี๋ยวเล็กๆเล็กติ้วหนึ่งแบบอยู่ บ้า ปิ้ว เตอร์ขายได้ เตอร์ขายได้เสาอีกฟองหนึ่ง ไข่ดีๆ อ่ะหล่น คือไข่อันนี้เลยดีอันนี้อันนี้อันนี้ โอเค เมา เมาเมา แล้วทำไมมันถึงอันนี้ถึงกดได้ล่ะครับ อันนี้ ใส่ตรงนี้เป็นที่ใส่ ก็ตรงนี้เขาใส่แล้วติด เอาไป แบบนี้ เลยกด มือ ก็ดูก่อนกดครับ นี่มันเตะแบบนี้เอง มันมีไดโนเสาร์ใช่ไหม มีเสาอีก ได้ไม่มีเสาเลยแหละ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย